สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาเจาะลึกกันเรื่องสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาที่เอ่อค่อนข้างตึงเครียดนะคะ จนกองทัพต้องสั่งปิดจุดผ่านแดนไปหลายแห่งเลย เมื่อ ยี่สิบสาม มิถุนายนที่ผ่านมา ครอบคลุม ห้า จังหวัดตั้งแต่ศรีสะเกษถึงตราดเลยทีเดียว เราจะมาดูกันค่ะว่า เอ๊ะ จริง ๆ แล้วมันเกิดอะไรขึ้นทำไมต้องปิด แล้วใครกระทบบ้าง จากข้อมูลที่เรามีนะคะ
ครับ สวัสดีครับ เรื่องนี้เป็นการตัดสินใจที่สำคัญมากนะครับ มันมีเบื้องหลังที่เอ่อซับซ้อนกว่าแค่เหตุการณ์เฉพาะหน้า คือมันเชื่อมโยงกับความตึงเครียดที่สะสมมานาน ทั้งเรื่องการกระทบกระทั่งกันตามแนวชายแดน ประเด็นเรื่องอธิปไตย แล้วก็ที่สำคัญมากๆเลย คือปัญหาอาชญากรรมข้ามชาติ อย่างพวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์หรือ hybrid scam ที่ใช้พื้นที่ชายแดนเป็นฐานเนี่ยแหละครับ
อ๋อค่ะ เข้าใจเลยค่ะ
การทำความเข้าใจตรงนี้จะช่วยให้เราเห็นภาพรวมทั้งเรื่องความมั่นคง แล้วก็ผลกระทบที่มันเอ่อเกี่ยวพันกันไปหมดครับ
ค่ะ งั้นเรามาลงรายละเอียดเรื่องคำสั่งปิดด่านกันหน่อยนะคะ อย่างกองทัพภาคที่หนึ่งที่ดูแลสระแก้วนี่คือสั่งปิดหมดเลยเหรอคะ รวมถึงคลองลึกด้วย
ใช่ครับ กองทัพภาคที่หนึ่งนี่ปิดทุกจุดในสระแก้วเลย รวมถึงด่านคลองลุก ซึ่งปกติเป็นด่านใหญ่ คนข้ามเยอะมาก
โห
ส่วนกองทัพภาคที่สองที่ดูอีสานใต้ อย่างสุรินทร์ศรีสะเกษบุรีรัมย์ก็ยกระดับมาตรการขึ้นที่ช่องจอม ช่องสงำแล้วก็ปิดช่องสายตะกูที่บุรีรัมย์ไปก่อนหน้านั้นแล้ว
อืม
แล้วก็ทางฝั่งตะวันออกที่จันทบุรี ตราด กองบัญชาการป้องกันชายแดนจันทบุรีและตราด หรือกปชจตเนี่ยเขาก็ยกระดับเหมือนกัน ทั้งที่บ้านแหลม บ้านผักกาด หาดเล็ก แล้วก็พวกจุดผ่อนปรนต่างๆ ที่ปกติคนท้องถิ่นใช้ข้ามไปมาง่ายๆ ก็คือคุมเข้มหมด
ค่ะ การที่สั่งปิดพร้อมกันหลายพื้นที่แบบนี้ มันบอกอะไรเราได้บ้างคะ
มันเป็นการส่งสัญญาณที่ชัดเจนมากครับ ถึงความจริงจังของฝ่ายไทย คือต้องการจะจัดการกับปัญหาความมั่นคง และเรื่องอธิปไตยอย่างเด็ดขาด
แล้วผลกระทบที่ตามมาล่ะคะ เห็นข่าวบอกว่าหนักหน่วงเหมือนกัน โดยเฉพาะกับชาวบ้านทั่วไป
แน่นอนครับ ผลกระทบมันเกิดขึ้นทันทีเลย ฝั่งกัมพูชานี่เอ่อคนที่ต้องข้ามมาทำงานรายวัน มาขายของเล็กๆ น้อยๆ หรือแม้แต่คนเข็นผัก คนขนส่งสินค้า หรือคนที่ข้ามมาเติมน้ำมันฝั่งไทยเพราะมันถูกกว่า ก็คือเดือดร้อนกันหมด
อ๋อค่ะ
มีประเด็นเรื่องมอเตอร์ไซค์ที่เอ่อเอากลับไปประทับตราไม่ได้ กลัวโดนปรับวันละเป็นพัน หรืออย่างนักดนตรีไทยที่ไปทำงานผับฝั่งโน้น ก็ตกงานทันทีเลย
โห กระทบเป็นลูกโซ่เลยนะคะ แล้วฝั่งไทยล่ะคะพ่อค้าแม่ค้าเราเป็นยังไงบ้าง ก็น่าจะหนักไม่แพ้กันนะคะ อย่างตลาดชายแดนที่ช่องทรายตะกูบุรีรัมย์ที่ปกติคนเยอะเงินสะพัดวันเป็นแสน หรือร้านขายของมือสองที่คนกัมพูชานิยมซื้อเนี่ย รายได้หายไปเยอะเลย แต่เอ่อมีจุดน่าสนใจนะคะ จากข้อมูลคือคนไทยในพื้นที่ส่วนใหญ่เนี่ยเขากลับเข้าใจแล้วก็สนับสนุนทหาร หลายคนบอกว่ายอมลำบากดีกว่ายอมเสียดินแดน แล้วก็เริ่มปรับตัวกันแล้ว บางคนก็ขนของกลับ บางคนก็หันไปทำเกษตรแทน
ครับ มันสะท้อนมิติที่ซับซ้อนจริง ๆ นะครับ คือมีทั้งเรื่องเศรษฐกิจปากท้องที่มันพึ่งพากันอยู่ของคนสองฝั่ง แต่ในขณะเดียวกันมันก็มีเรื่องความรู้สึก เรื่องความมั่นคง อธิปไตยเข้ามาเกี่ยวด้วย มุมมองคนในพื้นที่เลยหลากหลาย แต่ก็มีจุดร่วมคือเรื่องการปกป้องผลประโยชน์ชาติ
แต่ถึงจะเข้มงวดมากๆ ก็ยังพอมีข้อยกเว้น หรือการผ่อนปรนอยู่บ้างใช่ไหมคะ ในเชิงมนุษยธรรม
ใช่ครับ ยังมีอยู่บ้าง อย่างช่วงเย็นวันแรกที่ปิดด่านคลองมิกเนี่ยเขาก็มีการเปิดพิเศษชั่วคราว ให้นักเรียนข้ามกลับบ้านได้ หรืออย่างรถพยาบาลฉุกเฉิน ที่ต้องนำผู้ป่วยจากกัมพูชามารักษาฝั่งไทย อันนี้ก็ยังอนุญาตอยู่
อ๋อค่ะ ก็แสดงว่าแม้จะใช้มาตรการแข็งกร้าว แต่ก็ยังคำนึงถึงหลักมนุษยธรรมอยู่ครับ
นอกจากนี้ก็มีการเตรียมพร้อมอื่น ๆ ด้วยนะ อย่างผู้นำชุมชนก็เตรียมแผนรองรับถ้าสถานการณ์มันแย่ลง มีการตั้งด่านตรวจเข้มตลอดแนว แล้วก็มีเรื่องน่ารักน่ารักแบบ ชาวบ้านเอาเทียนไปบริจาคให้ทหารใช้ด้วย
น้ำใจคนไทยนะคะ แล้วก็เห็นว่ามีผู้บังคับบัญชาระดับสูงลงพื้นที่ด้วยเพื่อตอกย้ำความสำคัญ
ครับ วันเดียวกันนั้นเลยท่านผบทบพลเอกเพนาแคว้นปลอดทุกข์ กับท่านแม่ทัพภาคที่สองพลโทบุญสินภาคกลาง ก็ลงพื้นที่ไปตรวจเยี่ยมกำลังพลที่สุรินทร์ทันทีเลย ขนาดฝนตกหนักก็ยังลงไปนะครับ การลงพื้นที่ของผู้ใหญ่ระดับนี้ มันเป็นการส่งสัญญาณทั้งภายในกองทัพเองแล้วก็สู่ภายนอกด้วย ถึงความมุ่งมั่นในการปกป้องอธิปไตยอย่างเต็มที่
ค่ะ สรุปแล้วการปิดด่านครั้งนี้ก็เหมือนเป็นภาพสะท้อนความตึงเครียดที่มันเอ่อปะทุขึ้นมานะคะ แต่ขณะเดียวกันก็แสดงท่าทีที่แข็งขันของไทยในการจัดการปัญหาความมั่นคงและอธิปไตย ถึงแม้จะต้องยอมรับว่ามันมีผลกระทบทางเศรษฐกิจ แล้วก็วิถีชีวิตตามมาค่อนข้างมาก
ถูกต้องครับ สิ่งที่เราได้เรียนรู้จากเรื่องนี้คือความซับซ้อนของปัญหาชายแดนจริง ๆ มันมีทั้งมิติความมั่นคง เศรษฐกิจ สังคม แล้วก็เรื่องความสัมพันธ์ระหว่างประเทศเข้ามาเกี่ยวหมดเลย การตัดสินใจครั้งนี้แม้จะดูว่าเอ่อจำเป็นในมุมความมั่นคง แต่ก็น่าคิดต่อเหมือนกันนะครับว่า มันจะส่งผลต่อความสัมพันธ์ระยะยาวระหว่างผู้คน และก็รัฐบาลของทั้งสองประเทศยังไงต่อไป และจะมีแนวทางไหนบ้างที่จะช่วยคลี่คลายสถานการณ์ หรือว่าจะสร้างความเข้าใจที่ดีต่อกันในอนาคตได้ อันนี้เป็นประเด็นที่เราคงต้องจับตาแล้วก็เอ่อขบคิดกันต่อไปครับ
ค่ะ เป็นประเด็นที่ต้องติดตามกันยาวๆเลยนะคะ ขอบคุณมากค่ะสำหรับข้อมูลและการวิเคราะห์ในวันนี้ค่ะ
ยินดีครับ